เอ้า
แมวเพิ่น
แมวก็ไปบุญแล้วบัดนี้
ยังแม่ก็ไปบุญ
ไปกับไผนะ ไปผู้เดียวบ่
มันก็จักบุญบ่
ไปกับเจ้ามัน
อืม
ให้ผู้เจ้ามัน
ให้ผู้เจ้านะ เอ้าเจ้าคืออยู่นี่ใช่
นอนเดี๋ยวไปหานอนหมดลูกหมดได้ลูกเดียว
อ
เนาะอันืนี้ก็บอกไปตุทิเนาะ
ม
แซ่บเฮ็ดหยังวันนี้ก็มาบัดนี้เฮ็ดหยังวัน
ไม่ไพ่เพื่อน
อืม
พ่อเถอะยั่วยั่วยั่ว
อยู่อยู่
ให้พอดดีบาด
เอาแม่กับยวกเหียกมัน
เอ้ยเอ้ย
อ่า
หลาย
ผู้บ่าวแซ่บบ่
ดินจักโมงหาจักโมงบัดนี้
ดังโคบโคบโคบมา
ว่าเป็นตาย่านได้เคยหมู่กะโอ้ยอันนี้เนาะ
ว่าแล้ว ว่าบ่ตาย้านแท้เนาะ ผู้บ่าวผู้วิวมากลางคืนมาจักโมงผู้บ่าวน่ะ
มาแต่ท่านอีกเขาแรง
ป้า
เห็นอะไรบ่ผู้บ่าวมาดินอะไรบ่จับดีไปทานจับเจือเด้อ
จัก
เห็นดิ
มันเป็นแบบได้ผู้บ่าวนะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สตีบสวัสดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาพบมาพ้อสตีบในมื้อนี้สตีบก็ได้ไปหาอ่าน้องมะนาวเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยว่าไปอัปเดตเบิ่งอาการของเพิ่นแล้วเนาะว่าเป็นจังใดเนาะหลังจากที่ไปมื้อนั้นก็อ่าสตีบก็บ่ได้ไปหาเพิ่นเลยเนาะอันนี้ก็สิได้ไปหาเพิ่นเนาะ อ่ากำลังสิขึ้นไปหาเพิ่นเนาะไปถามเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะ อ่าไข้แน่ละบ่เนาะหรือว่าดีขึ้นกว่าเก่าละบ่หรือว่าเพิ่นได้รับได้นอนแล้วหรือบ่เนาะโดยถ้าสติเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่พี่น้องเอ้ย โดย เป็นจังใด
เมื่อยข้าเต้ง
ค่าเตงมื้อนี้น่ะ
อืม
บ่แม่นบ่มีผู้คนมาแต่งให้บ่
บ่มี
สาวปิงบ่ได้มามื้อนี้เนาะสติ
ไม่มา
แม่น นี่ข่อยเอานี่มาต้อนนี่น่ะ
แม่น
ขนมกับ
แม่ตะเวน
อ่ามาต้อนเจ้าน่ะ
มันหนาชื่ออันสีติ๊กแดงมาให้เด้อเป็นสีเขียวสีเขียวจะเป็นแดงกันได้
สติ๊กแดง โอ้เจ้าอยากได้
ถ้าได้เป็นแดงนะ
เจ้าอยากได้สติ๊กแดงบ่
มีสติ๊กเบิดแล้ว
อืม
มื่อนี้
อืม กินข้าวเลย
เอาเลยมันเข่าอ่ะ
กินกับหยังข้าว
เดี๋ยวก็
แกงกบ
แต่แซ่บได้เนาะแกงกบ
อืมแกงกบติ
แม่น
เจ้าได้นอนอยู่บ่เมื่อคืน
เฮ้ย
อ่า
จะนอนอยู่
อืม
มันคนหลายครับ
คนหลาย
งานบุญเนาะหลายแล้ว
ตัวท่าว่าไปแดงอ่ะ
ไผ
ตัวท่าว่าไปแดงอ่ะ
บุญเจกมันบ่
อืม
คือฮู้คือฮู้ว่าบุญเจ
โอ้ยแล้ว
ฮู้นำไผไผบอกเจ้าน่ะ
ไปหาแพรแช่แพรอยู่
คือคือฮู้ว่าเพิ่นแพ้ คือจักซะ
จ้าฮะ
เธอเพิ่นแพ้บุญบ่บ่อนอื่นได้ซะ
มันเชื่อชีได้
อื
ทางใดทางใดเฮือนบุญอยู่ทางใดข่อยข่อยคือบ่จัก
ไม่ได้ประคองหัว
บ่ได้ฮู้แด้นี่นะสาวบุญมีบ่ได้ฮู้เด้สาวมะนาว
เจ้าคือฮู้บ่
อืม
เจ้าคือจัก
ไม่ว่าจะพูดมาว่าแต่พูด
ไผเจ้าข่อยนี่
มาแต่เฮือน
บุญจัง
เจ้าข่อยมาแต่เฮือนเจ้าข่อยน่ะ
แม่น
เขามาหาเจ้านี่แล้วมาหลินน้ำเจ้าอีกแล้ว เขาเจ้ามาหาเจ้าบ่มื้อนี้มีคนมาหาเจ้าหลายอยู่บ่
ต้องชื่อน้ำบันมากินนะ
ซื้อน้ำปัน
อืม
มื้อหน้าก่อนเนาะ
มื้อหน้าก็เด้อ
แม่น
มื้อนี้ข่อยฟ้าวมามื้อนี้ ไผบัดนี้มาหาเจ้าอีกบาด
ไปหาหอหอซานเพิ่นนะ
ทอง น้ำปั่นบ่น่ะ
สาวมาหาเพิ่น
พอมักได้น่ะ
โอ้โอ้ยสมวยบ่
บ่แม่นน้ำปั่นได้
น้ำจ้ะ
เสมอเพิ่นเนาะ
สานม
อืมพอดีเลย
เอามาให้
เพิ่นกำลังจมอยากอยู่เด้
เย็นๆเลย เพิ่นกำลังฮ้อนอยู่เพิ่นว่า
นี่ได้ได้
เพิ่นกำลังฮ้อนเพิ่นว่านะ
แม่นพอดีเลยสมวย
บ่ฮ้อนได้ อ่าแต่ทางสติเพิ่น
โดย
สาวบุญมีเพิ่นทักมานี่บ่
โดยแม่น
โดยหาก็มาหาก็มาฮอดเมื่อกี้นี่แหละ
เออ
<laughs> ไล่หลังกับเจ้ามั้งนี่นะ
โดย
อืม
อ่าแต่ แซ่บบ่
อืม
ดิมันกุ้งไก่ได้
อ่าสบายดีน้องละ
ได้บ่ ไก่กินกุ้งไก่ได้บ่
โอ้
เออดิมันกุ้งไก่ได้แล้วจะมาให้ซื้อมา
บ่ได้ดิน ดินทีไรมันบ่ถึก
โอ้หอมแท้นี่
ปิ้งไก่
หอมกุ้ม
ปิ้งไก่เนาะ
สาวบัวหอมมะลิว้
ฮ้อนฮ้อน
ฮะ
าเตอกินกับข้าว
ไปป้อนแมวฮะ
พอดีเอ้า
เอ้าคือว่าจังซั่นวันนี้เนาะ
เป็นจังไดเจ้าคือบ่กินคือว่าไปป่นเมียป่นหยัง
เอาคนเพลงแมวเพิ่น
กินข้าวได้บ่
ของแซ่บได้นี่เนาะ
ฮะ
ปิ้งไก่นี่
แมวป้อนเป็นไร
อืม
เบิ่งไปเปิดพัดลมกันเด้อ
แม่นได้
ในใส่ในใส่แมวเจ้าน่ะข้อยคือบ่เห็น
เนาะ
ไปเดี๋ยวไปหากินเดี๋ยว
แต่แพงได้เมียพุ่นเนาะ
เมียมันไปบุญเดี๋ยว
อ้วนๆได้เมียพุ่น
เอ้า แมวก็ไปบุญแล้วบัดนี้
อยากแม่ก็ไปบุญ
ไปกับไผนะ ไปผู้เดียวบ่
มันก็จักบุญบ่
ไปกับเจ้ามัน
อืม
ให้ผู้เจ้ามัน
ให้ผู้เจ้านะ
อ้าว
เอ้าเจ้าคืออยู่นี่ใช่
นอนเดี๋ยวไปหานอนหมดลูกหมดได้ลูกเดี๋ยว
อ
เนาะอันืนี้ก็บอกไปตุทิเนาะ
ม
แซ่บบ่
ยังคือมีตาปัดตาปัดตาสีกระเดกระดาสาวกระหลอกเกาหลีก็มีบัดนี้
อืม
อาบน้ำแล้ว
เอาเลย
เออ
อืม
ฮ้อนบ่
ฮ้อนนะเนาะ
เอ้าเนาะ
เอื้อยก็ยังฮ้อนเหือเตะเหือเตน
ว้าจักฮ้อนบ่ฮ้อนเด้อันสาวเมยเบิ่ง น้ำเจ้าน่ะแล้วดูดแล้วดูดวันหนึ่งเบิด
เอามาก็ให้ชาย
จนเบิดบ่
ฮะ
ไม่ใช่
ไผน่ะบัดนี้
ชาย ชายอ่ะดูประของอะไรดูตะแก้วนวลๆอันมีเครื่องปั่นได้เอาบ่
เอาบ่เพิ่น
หาผู้ว่าวให้แล้วบัด
เอ้าคือบอกให้เอาผู้นั้นผู้นี้บัดนี้
อืม
เฮาบัด
เจ้าคนงามสาวบัวเอ้
แม่น
เฮาบัดอันมักเดียวใจเดียวบัดอันบอกให้เอาผู้นั้นผู้นี้แล้วบัดนี้
ยเพิ่นได้บอกให้เอาเพิ่น เพิ่นหาเพิ่นเป็นแม่ชื่อเด้อนี่หาบ่ดังนี้ให้
ฮ่า เนาะ แม่ชื่อว่านะ
เป็นแม่ชื่อบ่
บ่เจ้าเองได้เจ้าบ่เอาบ่ซะ
แม่น
เอาเลย
เอาไว้ได้ผู้บ่าวคนน่ะเมื่อยได้อ มีแต่เอาเลยเลย
เอาแล้วบ่เจ้าน่ะ
เอาเลย
เอาไผเจ้าน่ะ
คนประเทศจีน
ว้าเตอ
อื ม
ไผสิกินหลาย
เอาไก่ดีเนาะ
คนต่างประเทศ
บ่ต้องกินหลายกินแต่ปวดหัวเก็บไว้ก่อน
แม่น
กินเทื่อละน้อยเอาไปสิถอกเบิด
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเออเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
ไปกินเทื่อละน้อยเอา
อืม บ่ต้องอันนั้นก็อย่าต้องกินหลาย
อืม
ไปซื้อ
อ่า
ฮ่าน
มาให้น้ำตาตะเวนนี่
จนอิ่มอ่ะ
ไปซื้อน้ำตะเวนมาให้
นี่
ชื่ออยู่ว่าคนชื่อให้
ไปซื้อ
สุบุญมี
นะ อื
เออ
ม
สาวบุญมี
เก็บมือ
ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเถอะ
มาโลด มาให้น้องเตอกินพร้อม
โอ้
อืม
นายปวดหัวได้เนาะอากาศร้อนครับ
แม่น
โทรทัศน์กับปิดเลยค่ะนี่นะปิดเลยปิดบ่มื้อนี้ค่ะ
พี่ได้เปิดใหม่อีกนะ
อ้าว
ปิดจักนาทีจะปิดน่ะบ่
ปิดซะ
ฮอดอยู่บ่ชั่วโมงหนึ่งบ่สิปิด
ปิดรถโทรทัศน์นะบ่ได้เบิ่งหยังดอกปิดรถปิดเนาะ
เบิ่ง
ไปสิเบิ่งฉันแต่มันก็ตาย
ให้แต้มนี่
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งหลายโพดติ
ให้แต้มนี่
เจ็บหัวแฮงเจ็บ
มาแซ่บ
ป้าผุนมึงแน่เพิ่
หัวแฮงวินหัวแล้ว
งามเนาะ
น อ่ะแมนแมน
งามแฮงอะลี
เพิ่นก็แต้มอีกพี่น้องเอ้ย
อ
แม่นอยู่บ่เจ้าแต้มนี่
ืม
ใช่เลยทงยางนะเจ็บเก็ดก็เป็นบอลนะบ่แต่เจ็บถิ่มไปได้บ่ซะ
งามเลยนี่
หาหมองไว้เลยติ
อ่า
ใครอยู่หรอไก่ปองอยู่
บ่แม่นดอกหมดได้สิตึกเจ้าของ
แม่นอยู่
ไปคบคนเอง อืมหยุดก่อนน่ากินนะบ่พากินก็ยายจะสิวินหัวกินหลายนะอ้าเผื่อเบิด
เบิดอีกก่อน อีกถุงยังได้
อ้าแม่น
ชิบธง
โว้ย
ได้แต่ได้หาเพิ่นเบิด
เว้าอีกว่าสิบโถจะก็วินหัวบ่กินไปสิกินหลาย เพิ่นยังบ่ให้เจ้ากินอันน่ะของมันอยู่
แนวมันบ่โอ
อืมแนวมัน้บ่เจ้ากิน
กินจักเล็กจักหน่อยเนาะ
อืมไปสิกินหลายแท้
เก็บไว้ไว้กินอีก
พี่กินขนมพี่ กินขนมกินขนมเอา ใจใส่กับบักตะเวน
ของมัก
แนวมากเพิ่น
ของมัก กับทั้งน้องเพิ่นก็มักอีหยังมัน มันเผาบ่
อืมว่าเพลงงานขายคำ
อืมขายคำอีก
ขายคำใช่บัดนี้
ขายคำตลาดที่นู่น
แล้ว
ว้า
ไผคำผู้หญิง
เจ้าฮู้มาแต่ไสว่าเพิ่นสิเอาคนน่ะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
เพิ่นบ่เอาดอกคนคือเฮาเถอะมีอยู่ตู้น่ะ
มีตู้บ่แดง เอาตู้เอาท่าบ่
เอ้า
ตู้เอาท่าบ่
เออ
ฮู้อีกเด้
เฮ็ดอีจัง
เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่ามีบุญ
นอนพัง
นอนพัง
มีหยัง
ปิดไว้ก่อนโทรทัศน์นี่จะได้นั่นนะ
ปิดนะ
แม่นปิดก่อนกว่า
เอ้ามันห่อใจมันก็ตาย
ประชาปิดไปค่ะ
อากาศร้อนจังเด้
บ่แล้ว
อ่า
หากะเปิดกินนี่ของข่อยค่ะ
แม่น
นี่ทางเปิดอีนี่
กินนี่
อืม
อลีนี่
อืม
อืมอืม
เหม็นตัวบ่
อืม
เออเปิดนั่นนี่ก็เปิดจ้ะ ของข่อยก็เปิดกินนี่
หมูตาย
บ่ตายก็บ่ตายไปโลดโทรทัศน์จ้ะเปิดโลดมันเป็นยังดอกพัดลมก็ใกล้ยังปินใจอยู่เนาะ อายมันน่ะ
เนาะ
เป็นได้หมูมาลินน้ำหมูมาลินมาหัวสิเป็นจังได
ว่ามาชมมือนะ
ผัวมาชง
เออ ผู้บ่าวคนทางใดผู้บ่าวนะ
มาคนไทย
คนไทยอีกแล้ว
เมื่อกี้นี่ว่าคนจีนเมื่อกี้นี่ วันนี้ว่าคนไทยแล้วบัด
แม่น
หลายคน
หลายแท้
เพราะว่าเราเป็นจีน
อืม
ๆคุยกันฮู้เรื่องอยู่บ่
เรื่องอยู่
ลองเบ้าเบิ่งดู
ใจคิวกับเขาใจใจคิว
อืมอืมอืม
แค่คิดว่าเข้าใจ
ไก่หาพันเขาบ่
ฮะ
ไก่หาพันบ่
แม่น
อืม
แบบว่าเฮาได้ถามเพิ่นหยังเพิ่นเว้าหยังเพิ่นจักเบิดเนาะแต่หากจักเพิ่นเป็น
ปิ้งขายแล้วบัด
เจ้าสิปิ้งขาย
จั่งใด
แม่น
อืม
แบบจักเป็นโรคหยัง
ๆแซ่บเลยเนาะ
มันก็บ่เข้าใจเนาะ
อืม
แม่น
จับอารมณ์เพิ่นบ่ได้เลยเนาะเว้าง่ายๆกะ
แม่นจักอารมณ์เพิ่นเป็นแบบใดแบบ
ปิ้งขายก็อย่าปิ้งแพงเด้อ
แปรปรวนบ่หรือว่าจั่งใดยังบ่เข้าใจเพิ่นอยู่ได้
แต่เพิ่นก็รู้อยู่เนาะ
ได้ยินบ่น้องมะนาว
ปิ้งน้อยๆสามพันบัดว่าได้บ่
บางบางอย่างกะ
เป็นหกพัน
ปิ้งหกพัน
อ่า
สิขายกว่าหมู่ได้หมู่ขายปิ้งห้าขายปิ้งหก
ป้า
ขึ้นขึ้นพันหนึ่ง
อืม
เจ้าคือสิมาขายโดดเด่นกว่าหมู่แท้บ่
เอาเสียบเนาะเอาใส่หัวไข่ก็
อืมอืม
โอ้ สูตรใหม่บ่ของเจ้าน่ะ
อืมอยู่ไหม
สูตรบ่คือหมู่เนาะ
พระเจ้าเอาเงินไปแสนให้หาเงินทอนปิ้งไก่ใหม่เบิดเนาะ หาเงินทอน โย่ยใบแสนมาซื้อปิ้งไก่ใบเดียว เป็นใหม่เดียวเนาะ
เจ้าอยู่มาบ่ตัวมาบ่เช้าเนี่ย
เพื่อสิทอนเดี๋ยว
ฮะ
มาบ่เช้านี่
อ่ะ
มาแล้วเจ้าว่า
บ่ให้เจ้าคิดก่อน
อิหยังเจ้าว่าอั่น
มาหรือบ่มา
จื้ออยู่บ่จื้ออยู่บ่
มาค่ะ
ข้อยยังมาฝากเจ้าซ้ำ
มา ยังบ่
ข้อยเอายังมาฝากเจ้า
จื้ออยู่บ่บัดนี้
จื้ออยู่บ่บาด
แม่นเบิ่งข้อย
สาบัวก็มาบ่เช้านี่
ขนมขนม
ทดสอบขนม
ขนม
แล้วเจ้าว่ากับข้อยได้เจ้าอยากหยังเจ้าเว้านะ
น้ำปั่นเหรอ
น้ำ
อันนี้บ่ปั่นบัดนี้
เจ้าบ่นะน้ำปั่นน่ะเครื่องมันตายเพิ่นได้เมื่อแปลงเขาก็เลยซื้อน้ำส้มให้เจ้าซะ
แก้เอาเอาเอาแก้ซะติ
เจ้าว่าเจ้าอยากเขาก็เลยซื้อเขาก็เลยมาซื้อให้เจ้าเจ้าว่าเจ้าอยากน้ำส้มน้ำเย็นน้ำหยัง ก็ลงมาส่งกับเจ้ากับซาบัวซาบัวเนาะว่าสิเมื่อโลดอ้าวไปส่งให้เพิ่นก่อนว่ะ
แม่น
เพิ่นอยากกินน้ำว่ะนี่
เพราะว่าช่วงนี้ก็ร้อนเด้
อืม
อากาศร้อนเนาะ
น้ำเป็นแพ็คมาให้เด้อ
น้ำเป็นแพ็คฮะโอเคมื้ออื่นเด้อสิซื้อมาให้เด้อ
เป็นแพ็คอืม
กินเนาะมีแฮงแม่นอยู่น้ำน้อยเนาะเฮาจังบ่ได้ออกไปตักเขาตั้งไว้นี่กิน กะ อ่า บ่ให้เด้อบ่หาให้แม่เด้อ เว้ากับเราม่วนๆเด้อเราบ่จักอัน ไปหาอาบน้ำอาบในให้ซักเครื่องซักของให้
แม่น
หาอยู่หากิน
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ
หายแล้วอึกกระทึกอยู่เราจนสิเป็นวินแต่บ่มาหายด่าเราอยู่
แม่น
แพงนั่นแหละ
ใช่ว่า
แมว
ใช่ว่าเจ้าว่า
มาแต่ตัด
แมวก็มาเลย
ไปบุญ
มาแต่อันบุญเลย
เอ้าแมวได้กินปิ้งไก่บัดนี้เอ้า
มาแต่บุญเลยบุญ
เพิ่นหอมเลย
อ้าตัว
หอมแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตัวแม่มันคือตัวทึกนี่
แม่
ตัวแม่เนาะน่ะเออ
คือยังถามตัวเกลือไปก็เหยียบตาย
เดี๋ยวจังให้เพิ่นเดี๋ยวจังบี้ให้เพิ่น
อันนี้
หอยไหม
ปิดไว้
ให้แม่เอาไว้ก่อนก็ได้
แม่ช่วยจิยอมกิน
แมวก็อยากมาแต่บุญแท้ๆแมวก็
อืม
พอแล้วกินนะกินหลายแหละ
อยากเลย
ว่าว่าวินหัวปัดว่า ยังสิกินหลายอยู่ ไผสิกินหลายแท้ แซ่บบ่
เนี่ย
พอกินอยู่เนาะ
อืม
พอปากบ่บ้างบ่
อืม
อ่านแมวกะอยากนำเลย
แมวเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยแมวเพิ่น
อืมพอ
เฮ็ดหยังบัดนี้กับมันบัดนี้เฮ็ดหยังบัด
ไม่ไพ่เพื่อน
อืม
พ่อเถอะยั่วยั่วยั่ว
<laughs> อยู่อยู่
ไม่พอดดีกว่า
เอาแมวกับยวกเหียกมัน
เอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
มันหยุ่มหนาเด้อเล็บมัน
ออกมาชาบัวลงมาเพราะว่าเลือดย่อยแต้วหนา
แม่น เนาะ
ว่า
<laughs> งาน
บ่ได้มา
สิว่า
เก่าเลยแล้วเนาะ
บ่ได้มาหาเจ้าเด้อ
บ่ได้มาถ่ายเลยเจ้า
แม่น
บาดเจ็บบ่
ตัวหนึ่งกะอีหยังรถรถกระเจ้าเหยียบกะบ่ได้ค่า อีหยังประกันภัยเนาะ
ได้เลย
บ่ได้เลย
ลิ้นบ่ลิ้นกับอันแมวอันสาวมะนาวเฮ้ย
อืม
เป็นจังนั้นเลย
ได้นอนอยู่บ่มื้อนี้เจ้าน่ะ
ไม่นี่
แม่น
ไปนอนอยู่
คืนนี้ได้สะเจ้านอนอยู่บ่คืนนี้
เออรับ
อืม
นอนบ่หลับ
มีผู้บ่าวมาติดคืน
ป้
อ้าวผู้
หลาย
าดินจัก
บ่าวแซ่บบ่
ดังโคกโคกโคกมา
โมงหาจักโมงบัดนี้
เว้าเป็นตาย้านได้เฮ้ยหมู่กะโอ้ยอันนี้เนาะ
ว่าแล้ว ว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ ผู้บ่าวผู้วิวมากลางคืนมาจักโมงผู้บ่าวน่ะ
มาแต่ท่านอีกแรง
ป้า
เห็นอลีบ่ผู้บ่าวมาดินอันนี้เว้าจับดีไปทานจับเจือเด้อ
จัก
เห็นดิ
มันเป็นแบบได้ผู้บ่าวนะ
อ๋อมันเป็นไปได้จากผัวตัวนั้น
<laughs>
โยมหมู่เว้าเป็นตาย้านก็เด็กก็โดดเนาะ
อันนี้กับผัวอันนั้นกับผู้บ่าวมันแตกต่างกันเลย
เออ ย้านได้เฮ้ยว่าผู้บ่าวมากะสุขสะดอนมาบ่เนาะบักหลายๆเห็นขึ้นมาทั้งเทิงข้างใน
คือว่าหลายกะด้อติ
หลายมันมาดิได้คนมาดิได้เพื่อนผู้นี้มานั่งเรียนกันนี่
ผู้บ่าว
อ
นะฉันได้ผัวปะ
ื
เออบัดนี้บัดนี้นะผู้บ่าวมาน่ะขึ้นมาทางเฮือนบ่
ม จัก
อืม
จักโมงเพิ่นกลับ
ผู้นี้เอาแล้วจะเอาอะไรติ
เอาเบิดแล้ว
ผู้นี้ใช่
เอาเบิดแล้ว เอาเบิดเลยนะ อุ้ยไฟโสดเอาเบิด
ไปเลยคือวัฒนธรรมบุพอนเกี่ยวกันบัดติ
เออเอาเบิดเลยเออเอาเบิดเลยบ่มีไผเอาเบิดเลย
โสดแต่เจ้าล่ะติ
อืม
อืม
เจ้าก็เอากัน
เจ้าก็สิเอาบ่
เอาเลย
เอาคือกันเพิ่นเอาแล้ว
เอาเลย
ผัวเพิ่นกี้เพิ่นอันผัวผัวผัวเพิ่นในบ้านนาแคพู้น
แม่น
วันนี้อะวันนี้เด้
จักบ้านมันจังหมื้อจีนบ่ไทย
สิบ่จื้อได้เลยเนาะ
โอเค
บ้านนาแคคือเก่า
วันนาแค่
หลายบ้านโพด
อืม
ผู้บ่าวเพิ่นหลายวะ
ผมว่าเขาอยู่จีนใช่
แม่น
อื
เจ้าเบิ่ง
ม
เขาไปงาน
ใน
ประเทศ
ทัวเรียน
อ่า
จีน
แฟชั่นใหม่ ตาการแต้มตาประมาณสองเทื่อก็ย้านตาเดี๋ยวนี้
เมื่อวานยังกลัวนี่เนาะสติ
เมื่อวานนี่ โอ้ที่เจ้ามาบ่เมื่อวานนี้ซะเมย
แม่นแม่น
จนว่าเข้ามาทำบิด
ตกตกใจบ่
ตกใจ
แม่น
แก้มก็ยังแดงอีกแต่แต่มื้อนี้บ่มีแก้มแดง
แม่นเพิ่นว่า
นี่
เอ้า
ไอ้เห็นแดงมึง
มีหยังแล้วมัน อยากทาอีกแล้ว
เอาแล้วได้
พาไปหยังหั้นน่ะน้องละ
แดงแล้วได้บัด
อ่ะเอาที่สบายใจอยากแต่งก็แต่ง
บ่ต้องทาแดงหลายเด้อ
อืม
คันสิหามก็คือบ่ได้เลยสมมุติว่า
อืมนั่นแหละ
<laughs> จำมาขนาดนี้เลย
อาบอยู่บ่น้ำจะว่าอยากแต่งได้เลยแท้
ชื่อมาให้ได้มีชีวิตนะ
เออเออเออ
อยากได้โดบิโก้นะ
โอ้ยข่อยยังรถคือกันได้แท้ไปเสียตามฮอนโดบิโก้ ว่าสิอยากได้
ข้อยก็สิได้ซื้อแต่อันรถวิโก้ตัวน้อยแหล้วมาให้ท่าก่อน
ข่อยสิได้ข่อยได้ขี่แต่ห้อยมันหั่นแหละ เนาะ เจ้าไม่ได้ขี่คันมันข่อยขี่ห้อยมันก็เอาแล้วข่อยค่ะ
เหยียบห้อยมันไปเนาะสมุย
อืมใช้เบิ่ง อย่างเด้บัดนี้
เงินบ่พอเนาะเงินบ่พอเงินบ่จุบ
เหยียบห้อยแล้วพ่อบ่
แม่น
อันนี้ก็กำลังสิแต่งหน้าขึ้นเวที
ไปถือขีดติ๊กมา
บ่มันสิมีบ่
บ่มี
มีบ่
ซบบ่ได้เฮสติกนั่นน่ะแดงอิดอัดอยู่
มันเบิดเด้อ
อ้าวของเจ้าคือว่าแดงแปะๆอยู่ท่าซะ
นั่นเรียกเจ้าทาหลายโพด
มันมันเสียแล้วมันเหียแล้ว
เบิดเลย
หรือบ่แม่นเด้อ
เอ้ามีแต่น่าลืมแท้
ใส่สีดำใช่ปะ
แล้วก็สิใส่
ใส่คืออีเย็น น้ำผึ้ง
แม่มดได้หะเนาะ
สีดำบ่ติ
สีดำ
อืม
สีดำ
อืม
มีหยังอะนะสอดกินคิ้วได้นะมันสิว่าสติก
มีครบเนาะ
จับไม้เลยพี่น้องเอ้ยเครื่องแต่งเพิ่นกะที่นี่ยังพากันท่วงว่าเออ บ่ได้แต่งปานใดว่ามื้อนี้จับไม้อีกแล้ว <laughs> เริ่มมา เริ่มปฏิบัติการอีกแล้ว เริ่มแต่งให้เบิ่งอีกแล้ว
โอ้เงินหลายเลย
คนนี้เนี่ย
เท่าไหร่น่ะเงินเจ้าน่ะ
เงินเพิ่น
ฟังเพลงมันม่วนนะพวกเปิด
อืม
เจ้าก็มักม่วนเพราะเจ้าเนาะ
อืม
อย่างเด้มัน
สิใส่เมาบ่บาด
แต่งหน้าแล้วเขาปิดปากก่อน
<laughs> แต่งหน้าแล้วสิใส่เมาบ่บาดนี่
มันยังเด้บัดนี้เปิด
ใบบัญชีเงิน
อืม
บ่ดอกสาบัวเป็นเงินเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นบ่หั่นน่ะ
ว่าแต่ <laughs> มีบ่
มีบ่รายชื่อสาบัวฮะ สาบัวจะเป็นหนี้เท่าไหร่ฮะเบิ่งดู
มี
เบิ่งเบิ่ง
สามมือ
บ่ซะบ่
สิอ่านให้เบิ่ง
เจ้าได้เจ้าเจ้า
ข่อยสิมีใช่บ่หนี้สินข่อยบ่มีนะ
เพิ่นบ่จดเองนะสมอยฮะ
อืมจากเพิ่นเบิ่งอีจังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องเขียนเองได้
อาร์ตเพียงเหรอ
โอ้โห
ปุ่นป้าปุ่น
รายชื่อผู้
ตัวนี้ก็มี
บ่มีนะว่าชาวบ่มีอันชื่อจุเฮานะ
ข่อยบ่มีดอกผู้ที่ติดตัดออกตลาดออกตลาดก็แสนหนึ่ง
คือสิบ่มีดอก
ได้ชิปอีก
เพิ่นก็เว้าบ่ให้ย่อยแล้วนะเพิ่นค่าบ่ใช่ค่าควันพอกควันพื้นค่าไวไฟไวไฟบ่ใช่เต็มเปิ้นเบิด
หลายค่าอยู่ที่ชาวมวย
อื ม
พูน
บ่ดอกเพิ่นมักเขียน
พูน แต้มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
แต่งอีกแล้วสมวยเอ้ย
ใส่ได้ไปบุญแล้ว
สิไปบุญนะบ่
หากระพักหน้าเมื่อกี้นี่
เหมือนเบิดได้อย่าไปทาให้ตา
แต่งอีกแล้ว
แม่นทาหลายโพดแดงโพด
เจ้าของเพิ่นแดงนั่นแหละ
คำจังไปฮอนแดด
อ่ะข่อยอยากให้เจ้าแต่งให้ซาบัวแต่งซาบัวได้บ่
อืม
ซาบัวให้เพิ่นแต่งหน้าให้เจ้านี่ซาบัว
ไปแม่สะบัว
อาเจ้าหัน
บ่บ่
ข่อยบ่มักแต่งหน้าเด้
เดี๋ยวจะให้แต่งแล้วเองซะจ้ะ สติก็เบิดได้
เจ้าก็บ่
มักว่ามักคือได้ขาวแท้
เฮ้ยนะ
หน้าเพิ่นขาวหน้าเพิ่นยังขาวเนาะ
ธรรมชาติได้นะธรรมชาติได้นะ
ธรรมชาติมาสั่นสะ
จัก
แม่น
บัว
บ่ฮู้อารมณ์เพิ่นแปรปรวนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหน่อยก็เป็นแนว
เนาะ
แม่น
หนึ่งหน่อยก็เป็นแนวหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นก็ดีเดี๋ยวเพิ่นก็เนาะแบบ
เดี๋ยวเพิ่นก็ดีเดี๋ยวเพิ่นก็ให้
แม่น
โอ้พามือรถเลยใส่
ฝ่ามือใส่เบิดสี่นิ้วเลย
เอาแนวนี่นี่ใช้อันมันคือว่ามีอันนั้นอยู่
บ่ต้องทาแดงเด้อ
นี่เอาชีหน้านี่บ่เอามือก็อย่างนี้เอาแนวพอนแนวปัดนี่เออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละในตะเวนเพิ่นไปขูดหน้าให้เป็นไหวอีกแล้ว
แม่น
โอ้ยแต่งอยู่ในพี่น้องเอ้ย
แต่ก็สิเฮ็ด
เพิ่นมักแต่งเนาะ มักงามมักแต่ง
เขาก็บ่เข้าใจเพิ่นนะบางเทื่อเพิ่นก็ให้แต่ก็เพิ่นให้ อารมณ์เพิ่นนะแล้วแต่อารมณ์เพิ่น
แล้วแต่อารมณ์เนาะ
แปรปรวน
แม่น
งามบ่บัด
งามหั้นแหล้วเนาะ
พอแล้วบัดนี้
เนาะ
ยังบ่พอใจบ่
มันมันบ่เป็นดากคนมันสิเป็นดากลิงบัดนี้
คือเห็นบ่หลากดี
เฮ็ดหน้าแดงเป่งแบบนี้แหละ เบิ่งหน้าเจ้าก็ฮู้เลย อ่ะ
สิใส่เมาอีกบาดนี่
อิหยังบัดนี้
เป็นจังได๋บัดนี้
ว้าแปลกๆเลยพี่น้องเอ้ย
มันยังบัดนี้
ยังแปลกบัดนี้เนาะ
อ่า ยังบาดนี้แต่งหน้าแล้วใส่เมาบาดนี้
อืม
ย้านไปเห็นนะ
มิก มิกบ่ยังเนี่ย
จักมันยังเว้าเป็นตาย้านเขาอันนี้
เนาะ ให้งอไปเลยบ่
คิ้วได้แต้มนะแม่ซะ
เต็มเนี่ย
แต้มเองดูแล้ว
แต้มบ่เป็นเด้อ
ข่อยแต้มข่อยบ่เป็น
เดี๋ยวตามห้อยเนี่ย
แต้มคิ้วสิแต้มตา
จะขีดเนี่ยขีดตามนี้
คิ้วก็อยู่เทิง
เจ้าขีดรถใช่จะลองขีดมึงดูเจ้า
ขี้ตาน่ะ
ขีดเองเจ้าหันมือข่อยสั่น
ยังแว่น
ขีดเองบ่
อย่างไร
อืม
อืม
อ้าย โอ้โห
จั่งใดเด้บัดนี้
โอ้อินเดีย
ไผน่ะ
สาวอินเดียก็มาบัดนี้
บ่มีจีน่าเด้อมาเด้อ
อ่ะ
ว้าสาวอินเดียก็มาบัดนี้แบบอินเดียเลยนะ
อ้าบาดนี่
แต่งแบบอันสุดยอดเลยบัดนี้ ใจมักแล้วนี่จังแต่ง
เด็กถามเมจีน่า
ออก
เพิ่นสิเปิดร้านเสริมสวย
อืม เพิ่นมาบ่
อืม
คือฮู้คือฮู้ว่าเพิ่นสิมาน่ะ
อืม
บ้า
ไม่ใช่ย่อยเลยนะ
เบิ่งบัดนี้สิเบิ่งใกล้ๆบัดนี้
ไปไปเบิ่งใกล้ๆดู
จีน่ามา
เมจิน่าสิมาบ่เมจิน่ามาหาบ่
งามบ่
ให้ยิ้มดู
เรามาหามื้อนี้ฮะ
ยิ้มยิ้มบ่
อ้าโตะ สาวทอง
มึงเอาเงียงเถอะมามาปิดหน้าหาข่อยแน่ ว้าโธ่ มาแบบ จักหลุดจักลุกแหละใด
ใส่หม้ออีก
แฟชั่นใหม่ของเพิ่น
อืม
ใส่หม้ออีกพี่น้อง
เอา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 
เจ้าคือสิใส่หม้อนะ
แม่นอากาศร้อนเนาะหายใจยาก
อืม
อ่ะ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 ซะใช้เพิ่นแต่งหน้าแต่งตา
โดย
มาสิไปป้าก่อนเด้อซะเด้อสิเมื่อก่อนเด้อ
แม่นเฮาก็สิได้เมื่อแหละเนาะ
อ่าสิเมื่อก่อนบัดนี้นะ
อ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
สบายดี
โดยเนาะ